สวัสดีค่ะวันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพญาเต่าเรือนมหาลาโภ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก อายุครบ 112 ปี ออกเมื่อปีพ.ศ. 2562 ค่ะ ปัจจุบันปีพ.ศ. 2568 นะคะ ก็ผ่านมาอยู่ 6 ปีได้แล้วนะคะ องค์นี้ก็บอกเนื้อมาชัดเจนเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาสองสี แต่ซีลเขาก็ขาดมาอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ